อันขี้กะเดือนนี่เขาไต่เอาคือกันบ่ครับพ่อ
ไต่เอา
ไต่เอา เขาไต่จั่งใดบัดนี้
ย่างหานำป่าเฟืองนั่นแหล้ว
เอาเฟืองขึ้น
บ่ได้เอาขึ้น
ย่างหาจั่งใดในป่าเฟือง ขี้กะเดือนนี่
มันป่าเขาเกี่ยวข้าวออกแล้วเห็นไหม
ครับ แล้วจั่งใด
มันก็ไต่อยู่นำนั่นแหล้ว
ปะ คือมีแนวนั้น
โว้ย ผมไปไต่นี่มื้อหนึ่งได้ฮอด 50 กิโล
ไต่ขี้กะเดือนขายนี่บ่ครับ ไต่
แม่น ไต่ขี้กะเดือนขาย
ป๊าด พี่น้องครับ มื้อละ 50 กิโลครับ ดื้อแพงเลยบ่นี่ขี้กะเดือนนี่ ได้เงินพันใส่เลยเนาะ โลละหลายบาทอยู่เด้
โลละ ตอนนั้นได้ขายกิโล 18 บาท
18
แม่น
อู้ ตัวนี้แพงครับ ตัวนี้หายากเลย มีช่วงหนึ่งช่วงน้ำท่วมนี่เขาไปเอา ในว่าน้ำท่วมบางปีที่แล้ว
มันไต่ยามนี้บ่ได้ มันบ่ออก
แม่น
มันต้องไต่ยามแล้ง ยาม
เกี่ยวข้าวแล้ว
หน้าหนาว เออ
ไปไต่เอาโลด
ไปไต่เอาแล้ว
ขึ้นเลยว่าดี
มันไต่อยู่นำหมู่นั่นแหละ มันไต่หาหยับนำน้ำ
คือหน้าหนาวแต่เฮามันหมดแล้วเนาะ มันหมดช่วงเย็นแล้วเนาะ มันก็สิไต่ไปหาลงฮูลงหยังมัน
ไต่ไปหาลงน้ำ
ขี้กะโลยแม่นบ่
นะ
อันขี้กะโลยบ้านผมนี่คือขี้เดือนที่มันโตใหญ่เด้ เขาเอิ้นขี้กะโลย
ตัวใหญ่แหละ
บ้านพ่อนี่เอิ้นหยัง เอิ้นขี้เดือนคือกัน
ขี้เดือน
ขี้เดือนครับพี่น้องครับ ไต่ขี้เดือนขาย ทางพยัคฆ์แม่นบ่ครับ
แม่น
พ่ออยู่อำเภอพยัคฆ์เลยแม่นบ่นี่
อำเภอพยัคฆ์
ป๊าด พี่น้องครับ มหาสารคาม
ต่อเขตกับชุมพลนี่ล่ะ
ติดเขตชุมพล มหาสารคามนี่ สุดยอดแล้วพี่น้องครับ
ต่อเขตกันกับสุรินทร์นี่ล่ะ
พยัคฆ์ก็ติดนาเสือก บรบือ นาดูนจังซี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น ทางพุ้นติด
ติดชุมพล ศรีสะเกษ เอ้ย สุรินทร์นี่แหละ ใกล้ๆกันกับชุมพลนี่
มาแยก ชุมพลนี่
แยกพยัคฆ์นี่
มาตลาดชุมพลออกจากบ้านมาเท่าใด 12 กิโล
12 กิโล โอ้ ไกลกว่านี่ <laughs> ไกลกันเนี่ย ปกติก็มา มันสิเข้าไปเมือง พ่ออยู่อำเภอพยัคฆ์เลยบ่ หรือว่าในข้างนอก
อยู่บ้านติดกันกับเขต ต่อเขตกันนั่นน่ะ
ต่อเขตกันเลยแม่นบ่ แสดงว่ามาชุมพลนี่ไกลกว่า
ไกลกว่า
ป๊าด
ไปพยัคฆ์ พี่น้องครับ ตั้ง 20 กว่ากิโล
น่ะ เห็นบ่ เวลามาตลาดก็มาชุมพล
ส่วนใหญ่คันของชุมพลมีก็มาเอาชุมพลอยู่แล้ว
ป๊าด พี่น้องครับ นี่คือตะปอแล้วครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ อ่ะ ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันครับ ไต่ขี้กะเดือนขายว่าดี